พี่ลองไปดูเลยครบยัง
อ่ะ ได้ยินเปล่า
ไม่ได้ยิน
นี่
เสียงเบาจังวะ
ผมจะโชว์เดิน
มึงเสียงเสียงกูเบาเหรอ
เปิดกล่อง
อ๋อได้ยินแล้ว โดนดึงมาห้องล่างลำโพง
มีตัวหนึ่งนะเว้ย
เออมี วี เอส อ่ะ ไอ้ที่ทำไมเราไม่ได้ยินเสียงปืนเลยวะแต่ชื่อมันขึ้นรัวๆเลยวะ
กูได้ยินดิมันอยู่ไกลๆอ่ะฝั่งข้างหน้าเนี่ยเต็มเลยเนี่ย ไอออฟว่ะไอออฟ
เนมเนมเนม
ไอเลตโก้เลตโก้ จะลงก็บอกได้จะได้เอาแบบ ไอ เอ็ม ไอ ลง
หน้าหน้าหน้า
เฮ้ยพี่พี่แบมพี่แบม
อะไร
พี่ดูนี่พี่ดูนี่พี่ดูนี่
อะไรอะไร
เฮ้ยมึงบอกปีกนะ
ปีก
เฮ้ยหำน้อย
ดูดู
ๆไอ้เหี้ยหำน้อยๆแม่งได้ปีก
ดูให้เต็มตา
กระโดดมา
ไหนส่งมาดิ
ไหนวะ
ในดิสอะ
ไอ้เหี้ย
พูดคุยพูดคุยเลย
ส่งมาในดิสดิส่งมาให้พูดคุยเลย
ไอ้เหี้ย
มาดิมาดิมาดิมา
ส่งมาดิส่งมาดูดิ ส่งมาดิหำน้อย
ข้างบนกูกูโดนข้างข้างหลัง อยู่ไหนวะข้างหลังกู
ไอ้เหี้ย
โอ้โหไอ้เต้อยู่นี่ไอ้สัตว์ ยืนเล็งกูนิ่งๆเลยเนี่ยอยู่นี่
ๆเอ อเอาเรื่องจังวะ
สวยสวย
เนี่ยผมเดินเปิดอย่างเงี้ย
เดินยังไงอะหำน้อยๆไหนหำน้อยๆไหนวะ
เดินเดินเดินอยู่ตรงเนี้ยพี่แล้วก็แล้วก็เปิดเดินไปเดินมาแล้วก็เปิดอย่างเงี้ยได้เลย
เออโดดดองๆอยู่เนี่ยนะ
เนี่ยเดินโดดโดดโดดตอนเปิดกล่องพอดีอะแป๊บ
กระโดดแล้ว
แป๊บ
กูโดดเปิดด้วย
เนี่ย
เต้มึงไอ้ข้างหลังตายยัง
ยังไม่ตาย
ได้เฮฟวี่อ่ะ
มันหายไปไหนวะ
กูลงกูลงกูลงคนเดียวรอแล้วกันนะเดี๋ยวตามมาทีหลังเราเลย
ไอ้นิมไม่ใส่เกาะวะนิม
ใส่ดิ
เฮ้ยพี่กูไม่กูไม่ใส่ด้วยกูบอกเลยกูขาย
ทำไมไม่มีไม่มีเกาะวะ
ขายพี่มาขายพี่
มีดีลอยอยู่
ตอนนี้เขาขายกันกี่ เอ็มอะ
โอ้ยเหี้ยแพงแต่เป็นเป็นล้าน M
สามร้อยบาทอะ
เย้
เร็วเกิด
ร้อยห้าสิบเอ็ด
ข้างหลังมันพอดีกูเดิน
เปิดหมดเลยอะกูเปิดหมดเลยอะบอกเลยมีมีสามสิบสี่มีสี่
จ่ายสด
ไปใช้ อาร์ เก้าสามดีกว่าเฮีย
ห้าสิบบาทจ่ายสดเลย
ถ้ามึงถ้ามึงได้อีกตัวหนึ่งที่มีเฮนะเว้ย
ได้ดิ
อยู่ห้องไหนแบม
ห้องเนี่ยโคโลไงพี่โคโลที่ที่คนสี่สิบกว่าคน
มีซีโร่ที่
ใครเล่นไหมครับใครเล่นไหมครับ อี ยู อี ยู ศูนย์สองครับ
พี่แม็กพี่แม็ก
พี่ผมอัดพี่
แบบ มาเล่นโคโลแล้วเหรอ
พี่ผมอัดคลิปด้วยนะบอกเลย
E อี ยู ศูนย์สอง นาโต้ครับ
พี่แม็กพี่
เล่นโคโลตลอด
ว่า
พี่แม็กเอาข้าวสามฮาโลวีนลงไปให้ผมเลย
ได้ได้
ตับไหน
ไอ้พี่เนม
พี่แม็ก
ลงเลยไม่รู้มันเล่นเทปไหนกูยังไม่รู้เลย
อี ยู สอง อี ยู สอง
มันทำไมอยู่
ก็เลยพี่ฟอก
เอ เค ไม่มีเล่น อี ยู เนี่ยแหละ
แม่งได้เฮฟวี่ปีกเฉยเลยโอ้ยอิ่ม
ไอ้หลังไอ้หลังมันโง่
เอช เค ตั้งสี่สิบหกคน
เออ
อี ยู ห้าสิบสามคนมันไม่มันไม่ค่อยบวกกันนะ เอช เค มันอยู่ไหนกันไม่รู้อ่ะ
มันน่าจะอยู่ไอ้
แคนอาเกนแคนอะไรอยู่นี่หมดเลยมันไม่ได้ปิงนะ อี ยู อ่ะ
ไอ้
ตอนนั้น
ห้องหนึ่งอ่ะเออพี่นี่
พี่นะหัว
เราไปเล่นออกกองกองฟางดีกว่าปะ
พี่นะหัวนะพี่แม็ก
อะไรวะเนี่ยบัวลอย
โอ้โหคุ้มแล้ว
ยิงไกลว่ะ
ตัวลงผิดเลย
วะ
วันนี้คุ้มแล้ว
เหี้ยไม่ได้กินบ้างวะ
เต้กูโดนจากอุ้ยอุ้ยกูจะตายเหี้ยอุ้ยโดนลุมยิงตัวเต้อ้าช่วยกูด้วย
ไอ้นี่กระสุนกูหมดวันนี้
อยู่ไหนวะ
โอ้แคทล่วง
เต้ตรงไหนยิงกูวะไอ้เหี้ยกูโดนลุมยิงตัวเนี่ย
มากเลย
เดี๋ยวละไอ้สัตว์นี่
นะตามกูมาเกิดในที่เนี่ย
อ้าว
ที่มีนี่ใครวะ
จะตายไอ้เหี้ย
ไอ้แบบเล่นไหน
ออกมาตี้ก่อนได้พี่ไหม
กูลงมาแล้วดิ
กูโดนลุมยิงตัวว่ะไอ้สัตว์
ก็เลยขึ้นสะพานเราเนี่ย
เล่นวาโลแน่เลยกูไม่อยากเล่นวาโลอะแรงรถ
โอ้กูโดนลุมยิงตัวแม่งยิงหาพ่อมึงเหรอตัวกูเนี่ยไอ้เหี้ย
เจนเดอร์เจนเดอร์
แกอะไรวะอาเกนนี่หว่าไอ้เหี้ย
ไปเล่นกับ เอ เอส ดี คิว ก็ได้เกียร์วิวอะ
ให้ เอ เอส ดี คิว เดี๋ยวไปเล่นด้วย
เฮ้ยทำไมมันคุ้มอย่างนี้วะ
เป็นไงไอ้สัตว์วัดเลยดิ
อาเกนแม่งยิงแต่ตัวกูไอ้เหี้ยโดนเราสวนหัวแตกสวนหัวแตกไอ้สัตว์
กูบอกเลยว่าวัดหน่อยอย่าอย่าอัดตัว
โคตรเหนื่อยเลยเหี้ยกูวิ่งโคตรไกลเลย
เ
เอ้ามันอยู่แถวเนี้ยมันอยู่ไหนวะไอ้เต้
เอา
ตัวจากไหนวะเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ม้ามีประเด็นไง
เก็บของสบายเลยนั่งนิ่งๆเลยตัวนี้
แกน
ดราม่าเลย
ไอสัตว์
ไม่ไม่
ควาย
ไม่ยาก